สวัสดีวันที่ 4 เมษายนนะคะ ข่าวแรกคือขอแสดงความเสียใจกับกู้ภัยนะคะ ที่ไปช่วยบ้านที่ถูกไฟไหม้แล้วตึกบ้านนั้นก็ถล่มลงมาทำให้กู้ภัยเสียชีวิตถึง 4 ราย และเจ้าของบ้านอีก 1 รายนะคะ ซึ่งไม่มีใครตอนนี้โยงการเมืองเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากนักนะคะ ก็มีแต่เพจข่าวของไอ้พวกมินเนี่ยนไอ้พวกสลิ่มอย่างพวกไอ้ท็อปนิวไอ้พวกเนี้ย ที่ไปโยงว่าอาจจะมีการวางเพลิง เข้าข่ายในเรื่องการคิดต่างอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาเอามาดราม่ามาด่าเพราะว่ากลุ่มของครอบครัวเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเคยทำคลิปกวนส้นตีนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์นั้นมันผ่านมาไม่กี่อาทิตย์นะ นานเท่าไหร่ขนมก็ไม่รู้นะเพราะขนมไม่ได้ติดตามพวกเฮียนั่นคลิปนั้นมันไร้สาระนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาทั้งที่มันก็มีป้ายเต็มไปหมดเลยนะ ว่าหนักแผ่นดินคือด่าฝ่ายตรงข้ามไปหมดเลยนะคะ ทั้งธนาธรทักษิณยิ่งลักษณ์ฝ่ายสาม นิ้ว แล้วก็ อะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็ติดตรงหัวบ้านว่าอะไรนะหนักแผ่นดินเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วก็ถล่มลงมานะคะก็เลยเอามาดราม่าหัวเราะเยาะเย้ยกันนะคะ ไม่ต้องโลกสวยว่าทำไมฝ่ายพวกกูเนี่ยเห็นเรียกร้องแต่ความยุติธรรมพอเกิดเรื่องแบบนี้แล้วไม่มีความยุติธรรมคือตอนที่พวกมึงยังมีชีวิตอยู่ หรือยังที่ยังอยู่ดีสบายดีอยู่นะพวกมึงนะคะ ทั้งไล่ ฝ่ายพวกกูเนี่ยออกจากต่างประเทศ ไล่พวกกูไปตายแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็สนับสนุนความรุนแรงแม้กระทั่งการอุ้มหายและฆ่าทิ้งอ่ะพวกมึงทำมาหมดรวมทั้งชาวพม่าที่เขามาอพยพลี้ภัยต่างๆนะพวกมึงยังไล่เขายังกับหมูกับหมานะแล้วนางงามพม่าเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเขาแค่เรียกร้อง ประชาธิปไตยแล้วก็เสรีภาพให้กับชาวพม่านะและเขาก็อาศัยอยู่เมืองไทยเพื่อจะลี้ภัยแต่พวกมึงก็ไล่เขาออกแล้วก็ด่าเขาสารพัดนะเพราะฉะนั้นพวกมึงอย่าโลกสวยพวกมึงโดนดราม่ากลับและโดนด่ากลับและโดนแบบประจานกลับหัวเราะกลับมันเป็นเรื่องปกติมากไอ้สัตว์เข้าใจไหมเพราะว่าฝ่ายพวกกูไม่ได้โลกสวยอะไรมากนักเข้าใจไหมพวกกูจะโลกสวยเฉพาะคนที่ควรจะโลกสวยด้วยแต่ไม่ใช่พวกมึงจบนะ นะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็มาตรวจสอบอีกทีนึงนะว่าเพลิงมันมาจากไหนนะเอาเป็นว่ากูก็ไม่ได้เข้าข่ายฝ่ายกูมากนะถ้ามีการวางเพลิงจากฝ่ายพวกกูจริงก็จับไปดำเนินคดีได้เลยเพราะกูไม่ได้สนับสนุนให้มึงให้มันเนี่ย ฝ่ายพวกกูเนี่ยไปวางเพลิงใครแม้ว่าคิดต่างหรือโกรธมากแค่ไหนนะคะแต่เท่าที่กูรู้มาเนี่ย ทางช่อง8เนี่ยมันเคยโพสต์ไว้แต่ว่ามีการลบโพสต์นะไม่แน่ใจนะเขาได้แคปทันนะบอกว่าต้นเพลิงมันมาจากห้องเก็บของนะ แล้วมันก็ลุกไหม้นะถามว่าถ้ามีการวางเพลิงแล้วห้องเก็บของมึงเนี่ยคนเข้าไปได้ยังไงถูกต้องไหมแล้วคนเห็นเพลิงของก็บอกให้คนเห็นที่เห็นเพลิงครั้งแรกเนี่ยก็บอกให้คนน่ะหนีออกไปนะแต่เจ้าของบ้านเกิดอะไรขึ้นทำไมหนีออกไม่ได้ขนมก็ไม่รู้เรื่องนี้นะจ๊ะแต่เหตุที่ว่าบ้านตึกถล่มเนี่ยส่วนเรื่องสถาปนิกอะไรที่สถาปัตยกรรมที่มันสร้างแล้วทำไมมันถล่มง่ายอย่างเงี้ยอันนั้นไปคุยอีกทีนึงกูไม่รู้นะจ๊ะชัดเจนไหมฮะโอเคนะจ๊ะโอเคไปดูข่าวต่อไปพิมรี่พายตายเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะดราม่ายังสนั่นโซเชียลอยู่เลยนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับการขุดบาดาลที่สูบน้ำจากใต้พิภพแล้วก็ขึ้นมาใช้โดยใช้งบประมาณเพียง 1.9 แสนบาทของพิมรี่พายนะคะก็เลยทำให้ทุกคนต้องมาดราม่าทางรัฐบาลโดยเฉพาะโครงการของป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะว่าอะไรวะพิมรี่พายขุดแค่ 1.9 แสนแต่ทำไมโครงการของป้อมขุดถึง 1.8 ล้านบาทนะโดยที่ทางป้อมก็ออกมาแก้ตัวขุดลึกกว่าซึ่งก็หนูก็ไม่รู้ใจว่าไม่เข้าใจว่าตาน้ำเนี่ยมันจะลึกมากลึกน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมแต่มันคงไม่ลึกกว่าขนาดต้องใช้งบประมาณเกินเกือบ10 เท่าอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะขุดเจาะลึกขนาดไปถึงยมบาลหรือนรกหรือเปล่าขนุนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะแล้วก็แอบส่งไม่ใช่แอบส่งไปคนไปตรวจสอบว่าของไม่ได้พิมพ์ริพายเนี่ยไม่ได้คุณภาพอย่างนั้นเนี่ยอิสัตว์นะมือไม่พายเอาส้นตีนลาน้ำอีกนะพวกมึงเนี่ยฮะเอาเป็นว่าสิ่งที่เห็นสิ่งที่ดราม่าทางพิมพ์ริพายเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปนะว่าเหตุที่ไม่อยากขุดบาดาลลึกเพราะพิมพ์นี่กลัวเจอนรกนะให้กูแปลไหมให้กูแปลไหมกูจะแปลบอกว่าพิมพ์เขาไม่อยากเจ๊พิมพ์เขาไม่อยากจะขุดลึกกว่านั้นนะอาจจะขุดไปแล้วเจอนรกอาจจะเจอหน้าไอ้ป้อมอยู่ที่กระทะทองแดงก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดขุดแค่เจอตาน้ำพอเอาขึ้นมาใช้ให้มีประโยชน์นะงบประมาณนะไม่ต้องถึงกับ 1.8 ล้านหรอกนะจ๊ะแค่ 1.9 แสนนะคะก็ได้แดกน้ำอุปโภคบริโภคแล้วจ้ะนะจ๊ะกูชอบมากดราม่าชุดนี้โหไอ้ป้อมนี่น่าซิดเลยจ้ะอ่ะไปดูข่าวต่อไปนะจ๊ะนายกยันไทยช่วยเมียนมาตามหลักสากลโวยไทยมีประสบการณ์สูงรับมือผู้อพยพ <laughs> โอ้กูอยากหัวเราะ <laughs> เรื่องขี้โม้เนี่ยต้องบอกว่าประยุทธ์เนี่ยสุดยอดมากนะคะคราวที่แล้วก็บอกว่าคลังเนี่ยของไทยเนี่ยการเงินของไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากนะแต่กระทรวงการคลังก็บอกว่าเฮ้ยประเทศไทยเราเนี่ยติดลบถึงแสนล้านนะอาจจะต้องกู้เพิ่ม <laughs> ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าประยุทธ์นี่อะไรเป็นอะไรที่ขี้โม้มากๆ แล้วก็พูดอะไรไม่เคยที่จะทำได้หรอกนะ อย่างเช่นบอกขอเวลาอีกไม่นานอะไรเงี้ยโหแม่งโคตรนานเลยจนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็คืนความสุขให้กับประชาชนจนทุกวันนี้ไม่รู้มันจะคืนความสุขกี่ครั้งนะ มันคืนแต่ความทุกข์ให้ ไม่ต้องนับไอ้เงินเยียวยานะคะ ตอนนี้เงินเยียวยาก็หมดเกลี้ยงแล้วนะถามว่าช่วยประชาชนระยะยาวได้ไหมก็ไม่ได้นะจ๊ะ อยากขำดังๆ พอละ อ่ะไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะจ๊ะทหารไทยไม่ปรับตัวทันกับโลกยุคใหม่นะยังคงใช้ความโบราณอย่างเช่นการเกณฑ์ทหารและการซื้ออาวุธที่ไม่จำเป็นนะมันจริงไหมอ่ะมันจริงไหมอ่ะแล้วคนที่ไปเกณฑ์ทหารนะเขาอ่ะอาจจะอยู่ไม่ใช่อาจอยู่ในช่วงที่มีอนาคตมีการมีงานที่ดีมากๆ แล้วอยู่ดีต้องไปจับเจอใบแดงแล้วมันก็สลบไปเลยใช่ไหมหลายคนเราเห็นเคสใช่ไหมอย่างเช่นพระสงฆ์เหมือนกันเขาไม่อยากเป็นทหารไม่อยากจะอยู่กับโลกภายนอก แล้วดึงเขามาเกณฑ์ทหารเขาก็ไม่อยากจะเป็นนะต้องถอดชุดจีวรทั้งนั้นที่จะนั่งสมาธิแล้วมีความสุขดีกับโลกฮะจำศีลห้าอะไรเงี้ยแล้วยังเสือกบอกพระสงฆ์ที่ไปร่วมม็อบแล้วบอกว่าพระสงฆ์ไม่ควรจะเกี่ยวกับการเมือง แล้วเรื่องของทหารพระสงฆ์เกี่ยวอะไรด้วยนะ เรื่องการรักชาติมันไม่เกี่ยวหรอกนะ คนรักชาติต้องเต็มใจ ถามว่าภูมิใจไหมที่เห็นคน ไปจับใบแดงแล้วสลบไป คือเขาไม่เต็มใจเป็นทหารนะเข้าใจไหมภูมิใจเหรอวะที่ได้ทหารไทยเนี่ยที่ไม่ได้ มีความต้องการเลยเนี่ยเขาจะมีความสุขไหมและทำลายอนาคตของเขาด้วย เพราะอะไรบางคนเขาเป็นโปรแกรมเมอร์นะกำลังทำงานได้ดิบได้ดีนะทำเงินได้หลายบาทหลายหมื่นนะต่อเดือนบางคนเป็นแสนนะ และต้องมาจับเจอใบแดงแล้วก็ต้องไปเป็นทหารถึง2 ปีแล้วทุกอย่างมันพังหมด ใครรับผิดชอบถ้าอย่าพูดเลยนะพวกนี้มันไม่เข้าใจอะไรหรอกเพราะว่าหาแดกกับเงินหาแดกกับงบประมาณหาแดกกับอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่นึกถึงสังคมภายนอกหรอกว่าการเป็นทหารเนี่ย มันไม่ได้ได้อะไรมากกว่าที่ที่มึงคิดเลยนะคะการที่อยู่ในโลกของเขาเนี่ยได้อะไรที่มากกว่าการเป็นทหารด้วยซ้ำนะการเกณฑ์ทหารนะคะควรยกเลิกโดยเฉพาะไอ้กรมทหารในเมืองก็ควรที่จะตัดทิ้งไปเลยนะคะพื้นแดกพื้นที่เยอะมากนะคะ วันนี้กู มันมากพูดนะ โอเคไปดูข่าวต่อไปนะ เมื่อเยาวชน รุ่นเมืองทิพย์ผู้ใฝ่ฝันจะเป็นนายกกระเทยคนแรกนะ ต้องอัดยาแก้ใจสั่น เกินโดสสู้คดียุยงปลุกปั้นนะ คือพูดง่ายว่าเขาแค่เขียนป้ายในการชุมนุมนะแล้วก็ถูกดำเนินคดีโดยบอกว่าเป็นคดียุยงปลุกปั้น คือน้องคือชื่อ ปาหนันนะ ถูกตั้งข้อหายุยงปลุกปั้นม.116 จากการร่วมชุมนุมในเฟรชม็อบเชียงใหม่นะ จะไม่ทนตู่ครั้งที่2เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะคะ บนลานท่าแพที่ผู้ชุมนุมมาเพียงเพื่อชูป้ายต่อต้านเผด็จการโดย ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ชุมนุมในเฟรชม็อบครั้งนี้ถูกบูชายัญทางกฎหมายในคดี 116 ไปถึง 37 คนโหดมากไอ้สัตว์ตู่นะหลังจากการชุมนุมผ่านไปแล้วเป็นเวลาถึง 7 เดือนเพิ่งมาเรียกหมายเพราะว่าเหมือนกับจะปิดปากจะยัดคดีจะ ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะนะพวกรัฐบาลพวกนี้นะและอีกอย่างหนึ่งนะน้องเขาเป็น กระเทย เขามีความใฝ่ฝันมันผิดตรงไหนที่เขาบอกว่าเขาอยากเป็นนายกคนแรกเป็นนายกกระเทยคนแรกนะ ดูท่าทางน้องเขาเนี่ยจะบริหารประเทศดีกว่าประยุทธ์ที่บอกตัวเองว่าฉันเป็นชายชาติทหารอย่างเงี้ยแต่พอได้ยินเสียงคนไล่หรือคนด่าเนี่ยทนไม่ได้นะฟึดฟัดจะข่มขู่คนนั้นข่มขู่คนนี้มารยาทก็ไม่มีนะ และเป็นเรื่องจิปาถะเดินนั่งไขว่ห้างในตัวเองก็ไปตำหนิเขาทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เคยเดินนั่งไขว่ห้าง นะแล้วก็การฉีดสเปรย์ใส่หน้านักข่าวที่ทำให้ทั่วโลกเขาประจานไปทั่วโลกว่า แม่งมึงไม่มีความรู้เลยว่าสเปรย์มันฉีดหน้าไม่ได้นะเว้ยเขาฉีดแค่มือแล้วก็พยายามอย่าให้โดนใบหน้าโดนตาและคนที่แพ้เนี่ยโดนไม่ได้นะฉีดมั่วแบบนี้เจอคนแพ้ขึ้นมาเขาเข้าโรงพยาบาลมีเสี่ยงตายนะเว้ยอย่างเงี้ยนะ คุณหนุนยังบอกนะคะว่าจะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนจะเป็นตุ๊ดกระเทยเกย์ทอมเลสเบี้ยนอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีความสามารถมีใจเนี่ยที่จะรักในการพัฒนาประเทศนะคุณเป็นนายกได้สบายเลยค่ะมันไม่ได้อยู่ที่การศึกษาไม่ได้อยู่ที่เพศไม่ได้อยู่ที่สถานะมันอยู่ที่ความคิดและใจของคุณมีสำนึกที่จะพัฒนาประเทศหรือไม่คนที่จบสัก10ปริญญาเอกนะเรียน10ต่างประเทศเนี้ยฮะมาเป็นนายกแล้วมันไม่มีใจที่จะพัฒนามันก็พัฒนาประเทศไม่ได้หรอกค่ะบอกไว้เลยนะคะทุกเพศสามารถพัฒนาประเทศของเราได้นะคะเราไม่ควรที่จะบูลลี่และไม่ควรที่จะห้ามในสิทธินั้นนะคะ มันเป็นส่วนตัวของเขาก็จะเป็นเพศอะไรเขามีความสูงเขาไม่เป็นหนักหัวของใครโอเคนะคะ มีข่าวไหมจ๊ะ อ่ะข่าวสุดท้ายในเรื่องข่าวสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะขนุนก็จะยกตัวอย่างที่ว่ามีน้องที่ชื่อขนุนเหมือนกันกับขนุนเนี่ยขนุน KKC นักเรียนม.6 ผู้ได้รับหมายเรียกจากเหตุชุมนุมหน้าสภ.ภูเขียว ซึ่งคนชื่อขนุนเนี่ยถูกหมายเรียกและถูก ไป สอบเนี่ยในเรื่องการชุมนุมนี่มี1-2 คนแล้วนะคะคนแรกก็คือขนุนนะคะที่เป็นประธานมสวคนรุ่นเปลี่ยนรับทราบข้อกล่าวหาที่ หลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมันก็มีอยู่สองขนุนตอนนี้นะคะ ที่ถูกหมายเรียกนะคะ และอีกคนหนึ่งก็คือกูนี่เองนะคะ อีขนุนอย่างกูเนี่ย ถ้าอยู่เมืองไทยก็คงไม่รอดหรอกนะคะ เพราะปากหมาขนาดนี้นะคะ ขนุนจงเจริญ ขนุนจงเจริญ เอ้ย อย่าให้กูรู้นะว่ามีสลิ่มที่ชื่อขนุนด้วยนะ กูจะเป็นอะไรที่เศร้ามากๆเลยเหี้ยนะ ตอนนี้นะคะ คนชื่อขนุนได้ต่อสู้ประชาธิปไตยถึงสามคนนะคะ แม้ว่าสองคนที่อยู่เมืองไทยจะถูกหมายเรียก และอีกคนหนึ่งคือกูเองเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะ ยังไม่โดนหมายเรียก เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่เมืองไทย ถ้าอยู่เมืองไทยกูก็ไม่รอดหรอกนะคะ นะ ขนุนจงเจริญนะคะ ปิดท้ายคลิปนะจ๊ะ โอเค เจอกันจ้า